ในทุกๆวันฉันกลัวเหลือเกิน กลัวมีสักวันที่เธอหายไป ตลอดไปมีจริงไหมฉันภาวนาให้เป็นเรื่องจริง
แต่งงานกันครับ
นานได้ไหม
ใส่ปะ ใส่เลยได้
อยากจะเก็บทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอเป็นนี้กัน ที่อยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม
ใส่ได้ไหมมันเล็กอ่ะ
ที่อยู่
ได้ไหมได้อยู่
ได้ปะ
ได้
เพราะเธอนั้นคือความสุข
ได้ได้
ต้อง
ดันเข้าไปเลย
สัญญาจะดูแลจนวันสุดท้าย
ได้ไหมเข้าไปเลยได้อยู่ มันได้อยู่ เนี่ยเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นนะแหวงก็ตื่นเต้น
แน่นไปปะ
ใส่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ ได้อยู่แต่ว่าแค่ว่าซันยังไม่รู้ไง
ขอเวลาไปหน่อยทุกคนผมไม่มีโอกาสได้มาไว้วัดไฟแหวนเลย
มันใส่ได้อยู่แต่ว่าแค่ซันมันใส่ไม่ได้
อยากขยับอีกได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ขยับเข้า โอ้ใส่ได้ โอเค แต่งงานนะ
จริงเหรอ
ใช่อันนี้พูดจริงไม่ได้เล่นนะเนี่ย อันนี้ซื้อมาสักพักแล้วอยากทำให้ แล้วก็ไม่รู้ไซส์ด้วยกลัวโป๊ะ
จะแต่งกับเขาจริงเหรอ
เออเขาพูดจริง เริ่มต้นใหม่นะ เขาขอเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ จะรักแพรวแล้วก็รักครอบครัวแพรวแล้วก็เอ็นดูลูกรักลูกแพรวนะ ขอโทษที่แบบเถียงด้วยอะไรด้วยนะ ไม่ได้เล่นหรือว่าไม่ได้คอนเทนต์ไม่ถ่ายเลยอันนี้ตั้งใจที่จะทำให้นะ ซันขออนุญาตพ่อขออนุญาตแม่แล้ว แล้วก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ซันจะเก็บเงินมาแต่งงานใหม่นะอันนี้เก็บเงินซื้อแหวนได้แล้ว อะไรก็แล้วแต่สู้ไปด้วยกัน เจ็บด้วยกัน มีความสุขด้วยกันนะ อะไรไม่ดีก็ปรับเข้าหากันต่อจากนี้ เป็นแฟนแบบเต็มตัวแล้วนะ รักแพรวนะ
ไม่มา
ขอบคุณนะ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 ไม่ฝากได้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่เจ้าของร้านเพชรนะ
ขอบคุณค่ะ
ดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจน้องนะจ้า ดีใจด้วยนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะพ่อ
แม่
ขอบคุณนะลูก
อะไรคือความสุขของแม่แม่เฮ็ดเลยเด้อ ก็อยู่ข้างแม่
โอเคค่ะ
โอ้เนี่ยขอบคุณมากสองคนนะขอบคุณ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ยินดีด้วย
มาก
ค่ะคุณพี่เนมพี่เบียร์นะคะ
ให้รักกันนานๆนะ
ขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะสองคนนะ
ทุกคนถ้าผมไม่ได้พี่เนมพี่เบียร์สองคนนี้ผมไม่มีเวลาเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดทุกคนด้วยนะครับแฟนFP แล้วก็ ทุกๆคนเลยนะครับที่ชมอยู่นะครับ ขออนุญาตทุกคนนะถือว่า ผมได้ เข้ามาอีกคนหนึ่งที่เข้ามาดูแล กายใจและจะเริ่มคำว่า ครอบครัว กับ แพรวพราวลูกๆของแม่ๆทุกคนนะครับ ผมขออนุญาตทุกคนด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ จริงๆอยากครอบครัวนายเอกมาด้วยนะครับแต่เราจะไปกินข้าวย้อนหลังกันเพราะด้วย เด็กๆต้องไปโรงเรียนนะครับผมก็กะเวลา แล้วก็ด้วยแบบระยะเวลาหลายๆอย่างที่มัน อาจจะยังไม่เหมาะสมด้วยแต่วันนี้ผมมองว่า ผมไม่รู้ว่าเราจะรออะไรแล้วอะเราอาจจะเป็นระยะเวลา1 ปี นิดๆนะครับแต่มันเป็นเส้นทางที่ผ่านอะไรมาเยอะอยู่พอสมควรครับแต่วันข้างหน้า มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้แต่ผมจะจำวันนี้ สิ่งที่ผมได้เริ่มต้นขอผู้หญิงคนนี้แต่งงานผมคิดว่า มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราเป็นผู้ชายเราถึงที่บอกว่า